เจ้าชายบัวองค์ที่สาม
นี่นี่เอามาคู่กันเสียง
นาจาหรือหน่าจาเป็นเทพเจ้าที่ได้รับความนิยมมากในตำนานจีน
นาจาหรือหน่าจาเป็นเทพเจ้าที่เป็นที่รู้จักกันดีในตำนานจีน
โอ้เมื่อกี้คือเสียงอะไรอ่ะพี่นนท์
เมื่อกี้เป็นเสียง Gemini ครับ
ตอนแรกเราได้ยินมาว่าดีเจต่ายบอกว่ามีเสียงใหม่เสียงที่เราฟังแล้วมันเหมือนคนจริงๆ
ครับ
แต่พี่นนท์ลองไปสำรวจเล่นดูพบว่า
มีมากกว่าหนึ่งเสียง
ไม่ใช่แค่หนึ่งด้วยนะสองสามสี่เมื่อกี้ลองนับกันดูมีเกือบจะ
สิบเสียงเลยไหม
ได้นะ
สิบเสียงใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลองมานับกันไหมครับ
อ่าได้เลยครับ
อ่ะเมื่อเมื่อเมื่อกี้เครื่องของพี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์ปุ๊บผมเองก็เออทำไมเครื่องผมเปิดไม่ติดอ่ะ
สิบห้านาฬิกาสิบสามนาทีนอนหนูความเร็วในการพูด
อ่ะ อันนี้นะโอเค Google รักคุณจังเลยโอ้โหดังพร้อมกันสองเครื่อง
เข้าใจค่ะ
ฮะ
ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่คุณรู้สึกแบบนี้
เออ
อยากจะบอกว่าฉันยังเป็น เอ ไอ อยู่ในขั้นตอนการเรียนรู้
สิบห้านาฬิกาสิบสามนาทีอุปกรณ์ปลดล็อกปลดล็อกอุปกรณ์แล้ววันที่ห้า
ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถตอบแทนความรู้สึกของคุณได้
พี่นนท์ก็เลยบอกผมนะครับเพื่อนๆครับ
แบบที่มนุษย์คนหนึ่งทำได้แต่ฉันจะพยายามทำหน้าที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณให้ดีที่สุดนะคะ
พอ คุณใช้ Gemini อยู่เนี่ย
หยุดชั่วคราวปุ่ม
ให้คุณปัดขวามา
ความเป็นเปิดแอป Gemini ปุ่ม
เขาให้เข้าไปตั้งที่ Gemini ใช่ไหมครับ
Gemini ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมขอหนึ่งนิ้วแตะสองเพื่อนๆเรียกโอเคหรือ Hey นะครับ Google แล้วก็คุยกับเขาถ้าคุณใช้ Gemini อยู่คุยอะไรก็ได้แล้วปัดขวามาที่
เปิดแอป Gemini ปุ่ม
เปิดแอป
อ่าเคาะเข้าไปนะครับ
Gemini เอ ไอเป็นเพื่อนที่ดีได้ไหมหนึ่งจุดกลับปุ่ม
แล้ว ผม ผมจะต้องไป
ลงชื่อเขาใช้ในชื่อนายหมอคอมสิทธิโชค
ไปตั้งค่าตรงนี้ป่ะครับ
ใช่ครับลงชื่อเข้าใช้
มรคามหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ at gmail dot com
อ่าเคาะเข้าไป
อ่า
แล้วบัญชีกลับลงชื่อเขาใช้ในชื่อนายหมอคอมสิทธิโชคมรคามหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ at gmail dot com แล้วบัญชีและการตั้งค่า
ที่ชื่อลงชื่อเขาใช้ตรงนี้ แล้วเขาเขาบอกไม่ไม่เห็นมีนายหมอคอมเลยพี่นนท์ <laughs> ต้องเป็นชื่อของคุณเองนะ
ใช่ครับ
เคาะเข้าไปเลยไหมครับ
ของใครของมันนะครับ
อ่า อ่าปึ๊บปึ๊บ
ไม่ต้องไม่ต้องหาคำว่านายหมอคอมนะครับ
บัญชีและการตั้งค่า
ลงชื่อเขาใช้ด้วยชื่อของคุณ
ข้อความ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ต้องไปหาเมนูการตั้งค่าใช่ไหม
การตั้งค่า Gemini ครับ
อ่า
ลงชื่อเขาเปลี่ยนรูปปกจัดการบัญชีทดลองใช้เจมกิจกรรมบนแอปส่วนขยายเครื่องมือจัดการการอัปเดตห้าจากรับความช่วยเหลือได้เปลี่ยนเป็น
เดี๋ยวปัดหาก่อนนะครับ ปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ
Google App การตั้งค่าหนึ่งจาก
ปึ๊บ
อ่ะ
สามอยู่
อ่า
ตรงนี้ใช่ไหมครับเคาะเลยนะ
ในรายการสามรายการ
เคาะหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งจึ๊
ปึ๊บ
Gemini เปลี่ยนจากการตั้งค่า
บ
อ่า
Gemini นะครับ
Gemini ไม่อยู่ในรายการ
Gemini ครับ
ห้าสอง
Gemini
Gemini
จากสอง
นะ
ปัดขวามา
กลับปุ่ม
ขวา
ลิงก์สาธารณะของคุณควบคุมวิธีแชร์แชร์และเสียงของ
ขวา
Gemini
ฮะ
นี
เสียงให้ Gemini สองจาก
่
อ่าตัวนี้ใช่ไหมครับ
เก้า
ใช่ครับ
เคาะไปเลยครับปึ๊บหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้ง
เปลี่ยนเสียงหน้าสามจากสาม
ตรงนี้เลยแล้ว
ฉันพร้อมใช้เสียงนี้ให้คุณ
อุ้ย
มาแล้ว
แล้วถ้าฟังแล้วชอบ ก็เลือกฉันเพื่อเริ่มพูดคุยได้เลย
อ่า
อ่า
การตั้งค่าเสียง
อ่า
กลับปุ่ม
ทีนี้ถ้าต้องการเปลี่ยนเสียงนะครับพี่หมอคอม
เพจบริเวณกระฉับกระเฉงคอเสียงต่ำลงอยู่ในเพจเจอที่มีการเสียงต่อไป
เราปัดขวามา
ปัดขวา
ปุ่มไม่อยู่ในเพจ
เออมันมี
ไปครับ
เพจเสียง
คำว่า
ถัดไป
ต่อไปปุ่มไม่อยู่ในเพจเจอที่
เสียงต่อไป
อ่า เสียงต่อไป
มีเพจเสียงต่อไปปุ่มไม่อยู่ในเพจเจอที่มีการวางแนวตาราง
เราลองเคาะฟังไหมครับ การเคาะฟังเนี่ยคือการเลือกเลยใช่ไหม
เลือกใช่ครับ มันจะเลือกอัตโนมัติเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองฟังไปด้วยกันนะครับเราเราลองมาเก็บไว้ในใจกันว่าเราชอบเสียงไหนนะแต่เมื่อกี้ทำไมเหมือนอ่า
เหมือนผู้ชายแต่ว่าขาดนะ
เออปึ๊บ
หน้าสองจากสิบ
ลองฟังจนกว่าจะเจอเสียงที่ถูกใจได้ตามสบายเลย
นี่คุ้นไหมครับคุ้นไหม
เอออันนี้คุ้นนะ
คุ้นไหมครับอืม
อ่าลองเคาะต่อนะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
หน้า
คุณเปลี่ยนเสียงฉันทีหลังได้เสมอเลยนะ
โอ้ยหล่อเลย
ปรับระดับเสียงของเพลงเป็น
อ่า
พร้อมเมื่อไรก็คุยกับฉันได้เลย
ครับยินดีครับเคาะเลยมะปึ๊บ
อืมเคาะเปลี่ยนไปเลย
หน้าสิบ
ถ้าคุณอยากลองฟังเสียงอื่นๆ ก็ปัดไปฟังดูหรือจะเลือกฉันเพื่อเริ่มพูด
อ่าเสียงที่สี่แล้วนะครับ
อ่า
คุยเลย
นะ
เราไปเร็วๆนะครับ
ก็ได้
ครับ
ห้าปุ๊บเคาะ
หน้า
ดีใจที่ได้เจอคุณให้
เฮ้ย
นี
โอกาสฉันห่น่อย
เฮ้ย
อุ้ยเสียงเหมือนมนุษย์มาก
หรือจะลองฟังตัวเลือกเสียงอื่นๆอีกก็ได้
เฮ้ย
น่ารักน่ารักนะครับ
เมื่อกี้เหมือนของพี่นนท์อันนี้ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ป่ะอันนี้อันที่ห้าป่ะอันที่ห้า
ตัวที่ที่หกครับ
เอาหกแล้วเคาะเคาะอีกปุ๊บ
หน้าหกจากสิบ
ฉันอาจตรงใจคุณก็ได้เลือกฉันแล้วฉันจะใช้เสียงนี้คุยกับคุณ
อ่ะอันนี้หกนะ อันนี้แบบนุ่ม
อ๋อ
แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะ
เสียงเมื่อกี้ดูเหมือนเด็กน่ารักน่ารักแต่อันนี้ผู้ใหญ่ขึ้นอ่าเอาไปเสียงที่เจ็ดนะครับเสียงที่เจ็ดเคาะปุ๊บ
ใช่ครับ ผู้ใหญ่ขึ้นอ่ะ
หน้าเจ็ดจากสิบ
ฉันปลื้มมากที่จะได้เป็นเสียงที่คุณเลือกให้ Gemini แต่พูดก็พูดเถอะ
อืม
ทำ
ปรับระดับเสียงของเพลงเป็นแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ทำไมเสียงผู้ชายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
เสียงอื่นๆก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลย
<laughs>
อ่าเคาะต่อ
ครับ
อ่ะ
หน้าแปด
เสียงที่แปดนะ
การเลือกเสียงก็ไม่ง่ายเท่าไหร่แต่หวังว่าจะไม่
ไม่ไม่ค่อยต่างอ่ะ
ใช่ครับแทบแยกไม่ออกเลย
น่าเบื่อนะ ถ้าคุณเลือกฉันก็ดีสิ
แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นเอ่อในส่วนของแบบเริ่มเริ่มพิษสูงขึ้นน่ะเสียงที่เก้านะ
ครับ
หน้าเก้าจากสิบ
น่าจะเป็นเสียงที่เหมาะกับคุณแต่ก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆอยู่อีกหน่อยนะ
นี่ แบบนุ่มนวลแบบผสมผู้ใหญ่หน่อยนะฮะ
เอายังมีอีกเขาบอกยังมีอีกหนึ่ง อ่ะเคาะอีกเคาะอีกปุ๊บ
ครับ
ฉั
หน้ากลับปุ่ม
นก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเสียงที่พร้อมจะพูดคุยกับคุณทุก
เอาเหรอ
อันนี้วัยรุ่นเลยครับ
เมื่อ
เออน่า
อืมเสียงที่สิบนะครับ
เออใช่ป่ะใช่ป่ะ
เพจเสียงขอกลับปุ่ม
อ่า แต่ผมชอบชอบเสียงที่สี่กับเสียงที่ที่สิบ
เพจยูราสดใสพอเสียงก่อนหน้าปุ่มไม่อยู่ในเพจปิดโปรแกรมผ่านหน้าจอรอบคอบอยู่ในเสียงก่อนหน้า
เขาบอกว่าเสียงนี้เป็น
เพจยูราสดใสพอเสียงสูงขึ้นอยู่ในเพจเจอที่มีการวางแนวแบบแนวนอน
สดใส สูงขึ้น อ่า
คือพูดง่ายๆเมื่อกี้ถ้าเราเคาะแต่ละเสียงเราสามารถปัดซ้ายมาว่าตัวนี้เป็นเสียงสุขุมสงบ
เป็นเสียงอะไร อ่าใช่ครับมันคล้ายๆกับ
ร่าเริง
ChatGPT ไหมครับพี่หลง
เออ ChatGPT มันมีให้เลือกน้อยกว่านี้ป่ะ
ครับคล้ายๆกันอ่า
อ่ะแล้วคราวนี้ถ้าผมโฮมออกมาปุ๊บ
Pixel Launcher กล้องถ่ายรูปไม่อยู่ในเพจเจอที่มีการวางแนวแบบ
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกดบันทึกใช่ไหม
ไม่ต้องครับ
ตาราง
แล้วลองสั่งใหม่นะครับโอเค Google ประวัติของ เอ่อนาจา ดูสิว่า อู้แต่
ประวัติของนาจา เจ้าชายบัวองค์ที่สาม
นี่นี่เอามาคู่กันเสียง
นาจาหรือหน่าจาเป็นเทพเจ้าที่ได้รับความนิยมมากในตำนานจีน
นาจาหรือหน่าจาเป็นเทพเจ้าที่เป็นที่รู้จักกันดีในตำนานจีน มีเรื่องราวที่น่าสนใจและความสามารถพิเศษ
มีที่มาที่ไปและพลังวิเศษที่น่าสนใจ
โอ้โห
มากมาย
กำเนิด
กำเนิด
นาจาเกิด
โอ้
หน้าจอ
ในครอบครัวทหารมีพลัง
เสียง เสียงฟังแล้วมัน
หน้าปุ่ม
อันนั้นอันนี้อันนี้ดูเด็กๆอันนั้นดูผู้ใหญ่หน่อย
ใช่ครับ <laughs>
เออ แล้ว ใครถ้าถ้ายังไม่ได้เขาต้องไปอัปเดตแอปก่อนใช่ไหมครับพี่นนท์ครับ
ครับใช่ครับ
เข้าไปใน Play Store แล้วก็อัปเดตแอปนะครับ
อัปเดตแอป
ก็ อยากฝากอะไรกับเพื่อนๆหน่อย <laughs> ตื่นเต้นไหมพี่นนท์
ตื่นเต้นครับเพราะว่าเพิ่งเข้าไปเช็ควันนี้นะครับพอดีได้ได้คุยกับพี่หลงลองทดลองเสียงกันดูก็ลองลองเข้าไปหาดู
อืม
แจ็คพอตครับมีเสียงใหม่เข้ามาอืม
ตอน
น่ารักแล้วก็เสียงคล้ายมนุษย์มีอารมณ์ด้วยนะครับพี่หลง
แล้ว อ่ะยังไงยังไงมัน
มีอารมณ์ด้วยเช่นแบบสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยครับแบบลากเสียง
เมื่อกี้ค่ายาวนิดนึงใช่ไหม
ยาวๆนิดนึงครับ
บางบางทีรำคาญเราโอเค
<laughs>
<laughs> แต่อาจจะยังมีพูดผิดพูดถูกแต่ว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ
ใช่ครับแล้วก็มีแบบการเว้นลมหายใจการดึงลมหายใจเข้าคือคล้ายมนุษย์มากขึ้นนะครับ
อืม อ่าแล้วก็มีให้เลือกตามใจชอบเลยอยากได้แบบ
อืม ครับ
ผมพี่นนท์ว่ามันคือเสียงเดียวกันหมดเลยหรือว่าเขาใช้เปลี่ยนพิษเอาอะ
ผมว่าน่าน่าจะ
อาจจะมีอยู่สามสามสามสี่คน
ใช่ครับน่าจะน่าจะคนเสียงมากขึ้นแล้วก็มีการ range ตัวเสียงด้วยครับ
อืมเพราะเพราะบางคนรู้สึกมันออกโทนใกล้กันมากเลย
ใกล้กันยิ่งเสียงผู้ชายนะยิ่งเหมือน
เหมือน
<laughs> แยกไม่ออก
<laughs> ใช่เหมือนคนคนเดียวกันแต่เปลี่ยนโทน
ครับ ใช่ครับ
อืมโอเคเพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับเสียงใหม่จาก Gemini บนเราลืมบอกกันระบบปฏิบัติการ
Android นะครับ Android ครับ
Android ก่อนนะครับ iOS คงจะตามมาในเร็วๆนี้นะครับ
<laughs> ครับ
โอเคขอบคุณพี่นนท์มากเลยครับ
ครับผม